เอาละครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นในจีนเลยนะฮะ คือเขามีแผนใหม่ที่แบบทะเยอทะยานสุดๆ ที่ตั้งใจจะพลิกโฉมอุตสาหกรรมทองคำของประเทศแบบทั้งยวงเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า แผนที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร แล้วมันจะสะเทือนไปถึงไหนบ้าง ก่อนจะไปไกลกว่านี้เนี่ยเรามาดูสเกลกันก่อนดีกว่าครับ จะได้เห็นภาพชัดๆ คือจีนเนี่ยไม่ใช่แค่ผู้เล่นรายใหญ่นะครับ แต่เรียกว่าเป็นเจ้าตลาดเลยก็ได้ คือเป็นทั้งผลิตทองคำเบอร์หนึ่งของโลก แล้วในเวลาเดียวกันก็เป็นคนที่ใช้ทองคำเยอะที่สุดในโลกด้วย โอ้โห สถานะแบบนี้ไม่มีใครเหมือนเลยจริง ๆ ครับ แต่เชื่อไหมครับว่าการเป็นผู้นำตลาดที่แข็งแกร่งขนาดนี้เนี่ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจีนกำลังจะไปไกลกว่านั้นอีกครับ เขากำลังวางแผนอนาคตที่ต้องบอกว่าโคตรทะเยอทะยานเลย เพื่อจะกำหนดทิศทางของอุตสาหกรรมนี้ไปอีกยาวๆเลยครับ และหัวใจของเรื่องทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ นี่เลยครับ แผนปฏิบัติการปี 2027 มันคือพิมพ์เขียวที่รัฐบาลจีนเพิ่งปล่อยออกมาสดๆร้อนๆเลย เป็นตัวกำหนดอนาคตของวงการทองคำของเขาเลยแหละครับ และไอ้แผนปฏิบัติการที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ มันคือยุทธศาสตร์ระดับชาติเลยนะ ที่กระทรวงอุตสาหกรรมของจีน แล้วก็มีอีก 8 หน่วยงานภาครัฐมาร่วมด้วยช่วยกัน ซึ่งพอเห็นแบบนี้ปุ๊บ ก็รู้เลยใช่ไหมครับว่ารัฐบาลจีนเขาเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ขนาดไหน โอเค แผนนี้เนี่ยเขาวางอยู่บนเสาหลัก 4 ต้นที่ชัดเจนมากๆเลยครับ มีอะไรบ้าง ก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูง การดำเนินงานแบบอัจฉริยะ และก็เรื่องความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม และสุดท้ายคือการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยให้สูงขึ้นไปอีก ต้องบอกว่าแต่ละข้อเนี่ยสำคัญทั้งหมดเลยครับ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันทีละส่วนดีกว่าครับ เริ่มจาก 2 เสาแรกก่อนเลย ที่เกี่ยวกับการปฏิวัติทางเทคโนโลยี หรือพูดง่ายๆ ก็คือการสร้างเหมืองแห่งอนาคตขึ้นมานั่นเองครับ จุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะ คือเขาไม่ได้มองแค่การปรับปรุงอะไรเล็กๆ น้อยๆนะครับ ไม่ใช่เลย แต่ในแผนเนี่ยเขาคาดหวังถึงขั้นว่าจะเกิดการบุกเบิกทางเทคโนโลยีครั้งสำคัญกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะการเอาดิจิทัลกับ AI เข้ามาเป็นแกนหลักของการทำงาน โอ้โห ลองนึกภาพตามนะครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย จากการทำเหมืองแบบเดิมๆ ที่ยังต้องพึ่งพาแรงงานคนเป็นหลัก ไปสู่อนาคตในปี 2027 ที่เหมืองจะทำงานด้วยระบบอัตโนมัติเกือบทั้งหมด แล้วก็มี AI เป็นสมองกลคอยสั่งการ สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ เอาละครับ มาดูกันต่อที่อีก 2 เสาหลักที่เหลือ มันสะท้อนภาพของอุตสาหกรรมยุคใหม่ได้ดีมากๆเลยนะ นั่นก็คือเรื่องของความยั่งยืนและความปลอดภัยนั่นเองครับ อันนี้ถือเป็นการปรับเปลี่ยน mindset ครั้งใหญ่เลยนะครับ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยอุตสาหกรรมเหมืองแร่ก็จะโฟกัสอยู่อย่างเดียวเลย คือทำยังไงก็ได้ให้ได้ผลผลิตออกมาเยอะที่สุด แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับ เขากำลังจะเปลี่ยนไปสู่โมเดลใหม่ ที่เอาเรื่องความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมกับความปลอดภัยของคนทำงานมาไว้เป็นอันดับแรก โอเค พอเห็นภาพใหญ่เชิงกลยุทธ์กันไปแล้ว ทีนี้เรามาลง detail ที่เป็นตัวเลขกันบ้างดีกว่าครับ เพราะตัวเลขพวกนี้แหละ ที่จะบอกได้ชัดเจนเลยว่าแผนนี้มันทะเยอทะยานขนาดไหน เป้าหมายแรกเลยครับ 10%ตัวเลขนี้คืออะไร มันคือเป้าที่จะเพิ่มปริมาณทรัพยากรทองคำสำรองของประเทศให้มากขึ้นอีก 10%ครับ แล้วนี่ไม่ใช่แค่การขุดของเก่าเพิ่มนะฮะ แต่หมายถึงการลงทุนสำรวจค้นหาแหล่งใหม่ๆ เลยด้วยซ้ำ ซึ่งก็คือการลงทุนครั้งใหญ่เพื่อความมั่นคงของประเทศในระยะยาวนั่นเอง เป้าหมายต่อมา 70%อันนี้คือการปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมทั้งระบบเลยครับ คือจีนตั้งเป้าว่า เหมืองขนาดใหญ่ ๆ ที่ทันสมัยมีประสิทธิภาพสูง พวกที่สามารถขุดแร่ได้วันละ 500 ตันขึ้นไปเนี่ย จะต้องมีส่วนแบ่งในตลาดให้ได้ถึง 70%เลยทีเดียว โอ้โห นี่มันคือการบังคับให้อุตสาหกรรมต้องอัปเกรดตัวเองอย่างชัดเจนเลยครับ และเป้าหมายสุดท้ายในด้านตัวเลขก็คือการเติบโตครับ เขาตั้งเป้าว่าจะต้องเพิ่มผลผลิตทั้งทองคำและเงินให้ได้มากกว่า 5%ซึ่งตัวเลขนี้มันบอกชัดเจนเลยว่า โอเค ถึงจะมีการปรับโครงสร้าง เอาเทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ปลายทางก็ยังคงเป็นการเติบโตทางเศรษฐกิจที่วัดผลได้จริง พอเห็นภาพรวมของแผนทั้งหมดแล้วเนี่ย อาจจะมีคำถามขึ้นมาว่า เอ๊ะ แล้วเรื่องที่จีนทำกันภายในประเทศเนี่ย มันสำคัญกับคนอื่นยังไง ทำไมเราต้องมาจับตามองกันด้วย นี่แหละครับคือประเด็น ผลกระทบมันไม่ได้อยู่แค่ในจีนแน่นอน อย่างแรกเลย แผนนี้จะยิ่งทำให้จีนกลายเป็นผู้นำตลาดทองคำโลกที่แข็งแกร่งขึ้นไปอีก แต่ที่สำคัญกว่านั้นนะฮะ มันจะกลายเป็นเหมือนมาตรฐานใหม่ของอุตสาหกรรมเหมืองแร่ทั้งโลกไปเลย คือมันจะไปบีบให้ผู้เล่นรายอื่นๆ ต้องปรับตัวตาม ต้องหันมาใช้เทคโนโลยีที่ดีขึ้น ต้องใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ซึ่งถ้ามองในแง่ดีสุดท้ายแล้วมันอาจจะทำให้ supply chain ของทั้งโลกดีขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นก็ได้ครับ และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับว่า ในเมื่อจีนกำลังเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อสร้างเหมืองแห่งอนาคตให้เกิดขึ้นจริงคำถามก็คือ แล้วใครล่ะครับที่จะก้าวตามเกมนี้ทัน